รีวิวทัวร์กำแพงเมืองจีนแบบละเอียดยิบ อันนี้เลยครับ เราซื้อทัวร์กำแพงเมืองจีนนะครับมาจากทางคลุกนะครับทัวร์กำแพงเมืองจีนด่านมู่เทียนหยูหนึ่งวันนะครับบวกขึ้นเก้าอี้แล้วก็บวกเลื่อนหิมะไอ้เลื่อนหิมะเนี่ยมันคือที่นั่งที่แบบว่าไถลลงมานั่นเองครับก่อนหนึ่งวันนะครับไกด์เขาก็จะทัก WeChat นะครับหรือว่า WhatsApp นะครับที่เราได้ให้ข้อมูลไว้ตอนจองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบอกชื่อโรงแรมให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะขับรถมารับเราตอนหกโมงห้าสิบห้านะครับขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีแวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็มีปรับเปลี่ยนรถนิดนึงนะครับจะคือแยกระหว่างคนที่พูดภาษาจีนกับคนที่พูดภาษาอังกฤษครับนั่งมายาวๆเนี่ยประมาณเก้าโมงสี่สิบเนี่ยเราก็มาถึงบริเวณแบบใกล้ๆกำแพงเมืองจีนละซึ่งตรงนี้นะครับไกด์เขาก็จะแจกบัตรนะครับเพื่อที่จะเข้ากำแพงเมืองจีนกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องขึ้น shuttle bus อีกรอบนะครับทีนี้แหละถึงกำแพงเมืองจีนของจริงแล้วครับทุกคนขึ้นฝั่งตะวันออกนะครับที่ป้อมหมายเลขหกนะครับก็ขึ้นกระเช้าอันนี้ไปนะครับที่แบบไม่มีอะไรกั้นก็แอบหวาดเสียวนิดนึงก็เดินนะครับมามาป้อมสี่ป้อมสามป้อมสองนะครับแล้วก็มาป้อมหนึ่งที่แบบสุดทางนะครับแล้วก็แบบ เออโอเคเหนื่อยแล้วแล้วเราก็เดินกลับไปนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปที่แบบป้อมห้าป้อมหกนะครับแล้วก็ป้อมเจ็ดเนี่ยเราแบบเดินไปแบบไม่ถึงไหนนะครับแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วเราก็เลยเดินกลับมาที่ป้อมหกนะครับแล้วก็นั่งเราเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคือแบบมันนั่งแล้วก็ไถลลงมานะครับอันนี้ก็หวาดเสียวดีหลังจากนั้นนะครับก็มาทานข้าวนะครับเจอรูปหมีแพนด้าแบบนี้ก็เข้าไปได้เลยครับประมาณบ่ายครึ่งบ่ายสองนะครับเขาก็จะเอารถมารับเรานะครับแล้วก็กลับเข้าเมืองกันครับและเขานะครับก็จะไปส่งเรานะครับที่ถนนหวังฟู่จิงนะครับเที่ยวกับเจมส์กรอกโค้ดนี้นะครับรับส่วนลดสูงสุดสามร้อยบาทผ่านทางคลุก